โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมไอ rex TV วันนี้เรามาอยู่กับเกมสยองขวัญที่มีชื่อว่า Mr. Hopp's Playhouse เอาจริงๆผมเคยเล่นเกมประเภทเกมแนวนี้เกมแนวผีมาแล้วครับ ซึ่ง
แต่เขาน่ารักจริงๆนะ งั้นเหรอ ฉันจะตามคุณไป
จะพูดถึงมันเลยแล้วกันนะ ก็เป็นเกมที่เราจะต้องหนีจากไอ้ตุ๊กตากระต่ายนั่นแหละที่โผล่ไปตรงนี้ โอเค เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปไอ้กระต่ายที่มาฆ่าเราเพราะเหตุใด ผมก็ไม่รู้ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง พ่อ เอา Mr. Hopp ออกไปได้ไหม มันทำให้หนูกลัว แล้วก็น่ากลัวอย่าพูดโง่ๆอย่างนั้นสิรูบี้ถ้านาน่าได้ยินเข้าจะเธอจะคิดยังไง เอาล่ะ เดี๋ยวพ่อจะปิดไฟให้ แล้วพ่อจะวางมันไว้ตรงนี้ ฝันดีนะลูก เอา ไป เรียบร้อย พ่อแม่เอาไม่ใช่แม่พ่อ เรียบร้อย งานเข้าแล้วมันหายไป พ่อก็ไม่เชื่อลูก ลูกบอกว่าทำให้ลูกกลัว โอเค ก็ อะไรอ่ะ เหมือนเขาจะบอกว่าของเล่นจะทำให้เกิดเสียง แล้วก็มันจะมีการดึงดูดอะไรบางอย่างมา ไอ้กระต่ายนั่นมันตาบอดเลย มันคือแล้วกระโดดยังไง spacebar อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค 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 ออกจากห้อง โอ้ มีโน้ตด้วย โอ้ย ไหนอ่ะ ไม่เห็นมาเลย แต่ แม่เจนิก้า เรารูบี้ พ่อชื่อเดวิด ส่วน <laughs> โอเค ผมเชื่อแล้วแหละว่าไอเด็กนี่มันไม่ชอบตุ๊กตาตัวนี้ โอ้โอ้โอ้แล้วกระโดดข้ามโคตรยากเลย เฟสแรกน่าจะไม่มีอะไรมาก พ่อแม่ทุกคนอยู่ไหน เรียบร้อย กลับไปนอน จะกลับไปนอนได้ไงพ่อแม่โดนลักพาตัวจากไอ้กระต่ายโง่ๆนั่นแหละ โอ้งานเข้าแล้วเราเด็ก หวังว่ามันคงไม่กินตับเด็กนะ โอ้ <laughs> Mr. Hopp โอเค ออกจากบ้านหลังนี้ โอ้ชิต โอ้โห เสียงเพลงอย่างหลอนเลยอะ แล้วผมเล่นตอนกลางคืนด้วย หนูกระโดดให้ไกลกว่านี้ได้ไหมรูบี้ หนูจะโดนไอ้ Mr. Hopp ฆ่าเลยหนูรู้ตัวหรือเปล่า โอ้โหเดี๋ยวรอให้มันไปก่อนนะ โอเคนั่งรอก่อน โอ้มันหยุดมันหยุด โอเคโอเคไปได้ แล้วผมมาตรงนี้ทำไมเนี่ย เพื่ออะไรวะ อ้าว กด เจอเอ็นโอเค เราได้ฉากจบ กลับมานอนหรือเปล่าถ้าผมแทบไม่ผิดนะ รูบี้คิดว่าสิ่งที่เธอเห็นนะเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่การกระทำของเธอครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปหัน รูบี้เห็นกระต่ายที่อยู่ตรงล่างรูบี้ไหมมันจะกินรูบี้นะโอเคโอ้มีฉากจบกลับไปนอนด้วยแล้วผมต้องทำยังไงออกจากบ้านอย่างนี้ด้วย ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวผมมาทางนี้เราไปมันไม่มีโอ้โหโอเคได้มันมี โอเคโอเคโอเคมันไม่ หลบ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 หลังเฟอร์นิเจอร์ ผมแล้ว โอ้ ผมไม่กล้าออกไปเลยอ่ะโอ้โหแล้วทางนี้ทำมาฆ่าตัวตายอย่างชัดอ่ะ ทางอย่างกว้างและที่หลบโคตรน้อยอ่ะต้องรอให้มันไปฝั่งนั้น ไอ้ Mr. Hopp เอ็งพาฝั่งนี้ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยเกมผีตอนกลางคืนเลย ทั้งเพลงทั้ง sound อย่างหลอนมันก็อย่างเดียวกัน แล้วก็บรรยากาศอย่างหลอนเลยไป อยากคิดแม้แต่จะกลับมา ไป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  ไม่เห็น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  โอ้ย หนูกระโดดไกลกว่านี้ได้ไหมลูฟี่ เมื่อกี้เกือบตายไปแล้ว โอเคให้มันไปแบบ ไม่มี โอเคโอเคไปแล้ว กระโดดใกล้ๆกว่านี้ได้ไหมลูฟี่โอเค แล้วทางนี้ว่าแต่มีอะไรอ่ะ เนี่ย What ตกใจหมดเลยแม่ เกิดอะไรขึ้น ตามหาแม่ของรูบี้ ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันทำอะไรแม่ เราต้องเขาบอกว่าให้เราตามหากุญแจ เอ็งทำอะไรแม่เว้ยอะไอ้ตุ๊กตา ชั่ว เอ็งทำอะไรกับแม่เราเว้ย อย่าไปตามจาจอนมาปราบเดี๋ยว เอ็งไม่รู้ความร้ายกาจของจาจอนเขาเคยต่อยผีตายมาแล้วด้วยหมัด ต่อยผีตายรอบสองอะ ต้องให้เสียงเพลงหายไปอะ โอ้มัน
Ah, shit. Here you go again.
เด็ก โอ้โหมันเห็นว่ะ แล้วผมจะไปยังไงอะ รู้แล้วไปหากุญแจแล้วผมจะไปยังไงอะมันดักผมทุกทาง ไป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  โอ้ยน้องขอโทษ ไปที่อื่นเลยนะ Mr. Hopp ไม่มีเด็กอยู่หรอกมีแค่ตุ๊กตาผีน่ารักสีชมพูฟ้า โอ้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 มันกลับมามันกลับมา เองจะเฝ้าตรงนี้ตลอดไม่ได้นะ Mr. Hopp จัด เฝ้า วิ่ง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  โอเค เมื่อกี้กดกูไปแตกแล้ว อะไรอะวันที่18 เมษายน ทำไมมันขึ้นตรงเนี้ยน่าจะเป็นรหัสลับแน่เลยเดี๋ยวผมจดไว้โอเค เฮ้ย อ๋อเข้าไม่ได้ แล้วผมจะต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้โห เดินออกมาเจอ แล้วผมไปทางนี้ต่อไปเนี่ย โอเคครับทุกคนครับผมไปดู Google มาแล้วสิ่งแรกที่ผมพลาดก็คือผมต้องมาหยิบกุญแจตรงนี้ <laughs> ผมไม่ได้มาหยิบกุญแจตรงนี้ครับและผมจะต้องกลับเข้าไปในห้องครัวซึ่งทางโคตรอันตราย คือผมต้องเสี่ยงอันตรายกลับเข้าไปในห้องครัวอีกครั้งหนึ่ง หนักโอ้ยไป โอ้โหทางแต่ไม่มีเสียงเพลงอะ Mr. Hopp น่าจะมาไม่ได้ แต่ทางโคตรน่ากลัวเลย โอ้ย ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ย เทป เครื่องเล่นเทปอ่ะ เอามาทำอะไรอะตามหาเทป0/6เดี๋ยว ตามหาเทปทำไม มันเป็นทาง เป็นช่วยในการออกจากบ้านเนี่ย หรือบางทีเทปนั้นอาจจะมีวิธีปราบ Mr. Hopp ก็ได้ ก็ไม่แน่โอเคตามหาเทป แล้วเทปมันจะไปอยู่ไหนได้ จะต้องเสี่ยงอันตรายกลับไปอีกรอบโอ้ อ๋อนี่ไงเทป โอ้เดี๋ยว ปึ๊บ โอเคเทปวันแรกครับ วันที่ โอ้โหเสียงเพลงมันยังอยู่โอเค วันที่8กันยายนเจนน่ารูบี้และผมไปหาเอสเตอร์ รูบี้ชอบเจอคุณยายของเธอ และเธอ เรียกเธอว่านานะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเราไปเที่ยวกันในวันหยุดสุดสัปดาห์เอสเตอร์เธอเอาแต่จ้องไปที่กำแพง เราต้องเขย่าเธอเพื่อดึงเธอออกมาจากนั้นเธอก็สบายดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ my god เราต้องพาเธอไปหาหมอแล้วแหละ ผมได้บันทึกเรื่องนี้ไว้เพื่อ เอาไว้เขียนเป็นนิยาย เอเกอร์คนที่เอา ไอ้นี่มาให้เรามาไอ้ตุ๊กตาเนี่ยโอ้เหมือน ว่าเอสเตอร์ของเราหรือตอนนั้นเนี่ย เหมือนรูบี้ เรียกว่าเอสเตอร์ว่านานะเนี่ย เหมือนจะมีอาการแบบไม่ปกติตอนที่ครอบครัวเราไปหาโอเคเทป อันแรก ก็ประมาณเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวตามันเปลี่ยนไปนะปกติเมื่อกี้มันมีลูกตาไอ้ที่ตาเป็นสีดำอ่ะสีดำแบบสีดำเต็มๆเลยเมื่อกี้ โอ้ย นี่เจอเต็มแล้ว4 กันยายนเจน่ากับผมหยุดงานเพื่อพบกับเอสเตอร์อีกครั้งในวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้ เธอห้องของเธอค่อนข้างสกปรก และเธอก็จำเราไม่ได้ด้วยเจน่ากังวลมากว่าป้าเอสเตอร์อาจจะต้องเข้ารับการรักษาจริงๆหวังว่ารูบี้จะไม่เห็นสิ่งนี้นะ พ่อคุณพ่อขา หนูอยากจะบอกว่าหนูเห็นเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าคุณพ่อรอดชีวิตมาคุณพ่อต้องคุยกับคุณลูก เรื่องนี้เลยนะที่ปิดบัง ลูกเรื่องนี้ แต่ผมว่าพ่อเราไม่น่าจะรอด โอเคเจอแล้ว แล้วเทปอีกอันหนึ่ง เอา Mr. Hopp เสียง Mr. Hopp หายไปอ่ะ ผมว่ามันหลอก โอ้ย นั่นไงว่าแล้วโอ้ เมื่อกี้ตกใจเลย นั่นนะมันออกล่า มันแกล้งเราก่อนครับมันแกล้งทำเป็นให้เราชะล่าใจไปไหนก็ไปชิว วิ่ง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 อ๋อเนี่ยเตรียมกันเลย วันที่15กันยายน บันทึกนี้เอสเตอร์เข้าโรงพยาบาลเพราะเพื่อนบ้านเธอโจรแจ้งตำรวจ เพราะพวกเขาได้ยินเสียงเธอกรีดร้องออกมาจากบ้านของเธอ เธอจะอยู่ที่โรงพยาบาล 2-3 วัน เราบอก รูบี้ว่าเธอหกล้มและเธอไม่เป็นไรเรากำลังรอผลของ การตรวจการรักษาของเธอ อ๋อ ป้าเข้าโรงพยาบาลแล้วเกิดอะไรขึ้น ป้าเรารู้สึกว่าแปลกๆไปนะ หนึ่ง จำครอบครัวเราไม่ได้ห้องก็สกปรกอันนี้ปกติผมห้องผมก็สกปรกเหมือนกัน โอ้ มันรู้สึกว่า Mr. Hopp มันเปลี่ยนไปนะพอเราเก็บเทปแบบเมื่อกี้มันแค่ตาดำ ลูกตามันดำเฉยๆแต่มันไม่ได้ร้องไห้มานั่นนะ โอเคถึงไหนแล้วนะ สอง อยู่ๆเธอก็กรีด ในบ้านของตัวเอง ผมว่าป้าเราแปลกๆอ่ะป้าเราต้องทำอะไรแปลกๆแน่ช้าไปแล้ว Mr. Hopp เฮ้ยนี่ไงว่าแล้วจีโดอยู่นี่ วันที่17กันยายนเราพารูบี้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเยี่ยมนาน่าของเธอ เอสเตอร์ทำของเล่นนุ่มฟูตัวหนึ่งให้กับเธอและเรียกมันว่า Mr. Hopp เมื่อมองไปที่มันผมก็รู้สึกแปลกๆโอ้โห ป้าทำอะไรลงไปหรือเปล่าป้าได้สร้างปีศาจร้ายขึ้นมา โอ้ มันกำลังจะฆ่าหลานตัวเองอยู่นะ ป้าเป็นอะไรเนี่ยเป็นปีศาจเป็นแม่มดหรือเป็น ไอ้นักทำคุณไสยใส่คนเนี่ยทำไมได้สร้างไอ้สิ่ง ที่มันจะฆ่าหลานเนี่ย โอ้ แล้วก็พ่อ แล้วก็พ่อก็อีกคนหนึ่งพ่อบอกว่ารู้สึกขนลุกไอ้ที่บอกตอนต้นเกมบอกว่าอย่าพูดอย่างนี้สิ แล้วลาน่าจะคิดยังไงกับลูกอะไรแบบนั้นอ่ะ พ่อบอกกันเลย รู้ทั้งรู้ว่าขนลุกแล้ว แจ็คมันผมก็พูดอะไรผมไปเรื่อย แล้วไงต่อ ตามมาเทปหนึ่ง โอ้ย ตกใจหมดเลย โอเคไปแล้วทางสะดวก Go Go Power Rangers โอ้ ใครโตมาวะ ใครโตมา น่าจะรับ
Hello?
ฮัลโหลรูบี้
Ruby? It's Mark from next door.
ฉันชื่อมาร์ค
Is everything okay there?
ฉันคือ เพื่อนบ้านเธอเธอโอเคหรือเปล่าเราพยายามโทรหาเธอตั้งแต่
I've been trying to call for hours. Hello? Ruby?
ไอ้ Mr. Hopp เองไปฆ่าเพื่อนบ้านเราเหรอ โอ้โหเพื่อนบ้านก็ช่วยอะไรเราไม่ได้โดน Mr. Hopp ฆ่าเมื่อกี้มันเดินไปฝั่งนู้นเลย โอ้โหแล้วเองเดินไปโคตรเร็วมากแต่เองไม่เจอเด็กอะ แต่ยังไงมันก็ไปขี้แพ้อยู่ดีอะ จับเด็กไม่ได้เก่งกับผู้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวล้างแค้นให้กับลุงแล้วก็ พ่อกับแม่ที่ พ่อกับแม่เราน่าจะรอดอะหรือเปล่า ผมเดานะเทปอันที่5อยู่ห้องข้างบนนั้น แล้วก็เทปอันที่6เทปอันสุดท้ายอยู่ตรง ห้องนี้ ห้องพ่อกับแม่ เขาน่าจะเป็นเทปที่สำคัญมากไอเทปที่6นั่นไงผมว่าแล้ว โอเคเทปอันที่5วันที่19กันยายนเราเพิ่งโทรหาเอสเตอร์และพบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว หมอได้พบว่าการตายของเธอนั้น เป็นปริศนาและเป็นการตายที่ประหลาดมาก เราต้องบอกเรื่องนี้กับรูบี้ โอ้คือป้าเราตายแล้วจะบอกแล้วว่าไอ้วิญญาณป้าเรามันจุติอยู่ที่ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย ผมว่าไม่ใช่หรอกป้าเรารักเราจะตายเราก็รักป้า เราป้าคงไม่คิดจะฆ่าหลานตัวเองหรอก ช่างมันไม่กระโดดแล้ว ไอ้ขี้แพ้จับเด็กก็จับไม่ได้ เจ้าเยอะเยอะเยอะมันเยอะเยอะมัน โอ้โห มันเล่นผมแล้วนะ มันยังอยู่ไหมวะ เดี๋ยวผมต้องเตรียมสเปรย์ฆ่าแมลงไปฆ่ามันแล้ว โอเค มันแค่มาหลอกเราก็โง่นี่ไงเทป โอเคเราเจอเทปครบแล้วครับเทปที่6วันที่22กันยารูบี้เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆและก็ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีกับตุ๊กตา ตัวนี้มากๆเธอเอาหนังกระติกมายิงตุ๊กตาตัวนี้ เธอบอกว่าหนังกระติกนี้ ปกป้องเธอจากตุ๊กตาตัวนี้เราจึงนำหนังกระติกเนี้ย ไปเก็บซ่อนไว้ในตู้เซฟ เพราะรูบี้หาเจอตลอดเจนน่าเก็บกุญแจไว้ใต้กระถางต้นไม้ที่โถงทางเดิน โอ้ หนังกระติกเหรอ คือเราต้องมาเอาหนังกระติกใช่ไหมเนี่ย ตามหากุญแจใช่แหละ แต่หนังกระติกจะฆ่ามันได้เหรอ เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ ขนาดจานจอร์จจึงต่อยผีตาย โอ้โหพูดถึงเรื่องที่ ไม่ซีเรียส โอ้โหแม่ซ้อนอย่างไกลเลยนี่ใช่ไหม ตู้เซฟ ว่าแต่มีรหัสด้วยเหรอ รหัสอะไรอ่ะหรือว่าไอรหัสที่ไอ18 เมษา 1 8 0 4 0 4โอ้ใช่จริงด้วย กดคลิกเหรอ ว้าว เอาดิมิสเตอร์ฮอป อย่าว่ากลัวยากเลย อุ้ยแต่กระทิกที่ฆ่าจัดการมิสเตอร์ฮอปได้ด้วยเหรอ โอ้สุดยอดเอาหายไปไหนอ่ะ ขี้ขลาดนะมิสเตอร์ฮอป เอ็งเป็นคนขี้ขลาดเลย ว้า ตาย เลย ไปลงนรก ไป ไปลงนรกซะเธอที่รักจะลงโทษเธอ ไป เรากำจัดมิสเตอร์ฮอปได้เราทำไงต่อ แล้วเราจะทำอะไรต่อ ออกจากบ้าน รูบี้ มาหานาน่าของเธอดิมาให้นาน่าขอแก้วสักฟอด ป้าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอมิสเตอร์ฮอปมันยังไม่ตายแน่มันแกล้งผมแน่เลย ป้า ใช่ป้าตัวจริงหรือเปล่า นาน่าเกิดอะไรขึ้นกับ ไป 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 เอารอด หยุดหยุดยังไงครับที่ตำรวจ วัดรอดเฉย โอ้ตำรวจมาแต่ไอ้นี่ก็รอดชีวิต รูบี้ escape ending โอเคสรุปรูบี้รอดแล้วก็ไอ้ Mr. Hopp มันก็ยังรอด โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ เกม Mr. Hopp's Playhouse ผมว่ามันน่าจะมีอีกฉากจบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองไปหาดูก่อน ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ ลาก่อนสวัสดีครับ